สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น อี บี เก้าสองห้า นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคของเจ้า Epson โปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าสองห้า ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ ในส่วนของช่องต่อต่างๆก็ มีมาอย่างครบครันเลยนะครับ โดยเฉพาะ วี จี เอ มาให้มีมาให้ถึง สอง ช่องทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับแน่นอนครับผม ต่อกับช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับ ตอนนี้โดยการใช้ Anycast นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือตัวนี้โดยตรงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่องต่อก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ นะครับ แล้วก็ เอ วี แล้วก็มี Audio In Audio Out นะครับสำหรับเจ้า Anycast นะครับ เป็นการเชื่อมต่อ ไร้สายกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีเสียบเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีสัญญาณของมัน แล้วก็เสียบเข้าไฟเลี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับ ไฟเลี้ยงเข้า ยู เอส บี ได้เลยนะครับ สภาพเครื่องนะครับก็ยังคงดูดีแล้วก็สวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำการทดสอบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องนี้ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมจะเปิดเครื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมา เราจะต้องทำการเปิดบลูทูธหรือว่า Wi-Fi ไว้นะครับคุณผู้ชมครับผมใช้กับยี่ห้อเสี่ยวมี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ กำลังเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น อี บี เก้าสองห้า นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ สามพันห้าร้อย ลูเมนเนี่ยถือว่าเยอะทีเดียวนะครับสำหรับของเจ้า Epson นะครับคุณผู้ชมครับโดย Epson ส่วนใหญ่เราจะเจอพวก สามพัน ลูเมนนะครับบ่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ผมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเราก็ลูดลงมานะครับ ก็ไปที่อ่า setting ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มาที่อ่าแชร์นะครับคุณผู้ชมครับมาที่ไหนดีครับที่ อ่า connection and sharing นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าอ่า cast นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่มันก็จะค้นหา สัญญาณนะครับ มันจะค้นหาเจ้า อ่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้แหละครับ เนื่องจากเสียบ Anycast ไว้นี่มันเจอแล้วนะครับ มันเห็นคำว่า Anycast นะครับ แล้วก็แตะไปเลยนะครับ แตะแล้วมันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มันก็จะหมุนหมุนหมุนทำการเชื่อมอยู่นะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อได้นะครับ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์มือถือของเรานี่ครับ เปลี่ยนเป็นโทรศัพท์มือถือเราแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามัน connect ได้สำเร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นหน้าจอมือถือแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้า YouTube นะครับทีนี้ เข้า YouTube ไปชมภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะหา ภาพยนตร์ตัวอย่างไว้นะครับ มาให้ทุกท่านลอง ฉายให้ทุกท่านดูกันนะครับ เดี๋ยวหาหนังตัวอย่างก่อนนะครับ ซึ่งผม ก็เอาเก็บไว้ที่นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันลำโพงใช้ในตัวเครื่องเลยนะครับ เสียงดังแรงทีเดียวลำโพงตัวใหญ่นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะขยายให้เต็มจอนะครับ อ่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
Citizens of the world,
ดูครับ
I'm here to change your life.
ฉาย จากโทรศัพท์มือถือไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ อือหือภาพนะครับ คุณผู้ชมแจ่มทีเดียวนี่ ขนาดฉายกลางวันแล้วก็เปิดช่องไว้แบบนี้นะครับ มีแสงเข้านะครับ แต่คุณผู้ชมดูภาพ
Look like you saw a ghost.
แจ่มเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ
You. It's like no
นี่คือ Epson อี บี เก้าสองห้า นะครับ ความสว่าง สามพัน
I don't want to be like
ห้าร้อยลูเมนนะครับ คุณผู้ชมครับ
anyone. I want to be an apex predator.
สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ
You've always had everything, while people like me have had nothing.
โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
Well, that's my turn.
นี่ครับ Epson อี บี เก้า สองห้าครับ
Get used to it.
ต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ คุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โห สุดยอดครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ ตอนนี้ Epson อี บี เก้าสองห้า ครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ คุณผู้ชมครับ กับ Epson อี บี เก้าสองห้า ตัวนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ
I forgot to tell you.
What?
Radar.
Will they will they shoot at us?
สุดยอดครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Epson อี บี เก้าสองห้า ครับตัวนี้ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson อี บี เก้าสองห้า ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ
You know, I'm not so keen on this one. I figure uh, you are, but
เสนอขาย ในราคาเก้าพัน บาทนะ ครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ
you know what? I'm ready to go.
ก็
I think we can do better.
รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่
Yeah, um...
ศูนย์แปดหนึ่ง
Everybody parachute?
ห้าแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ